สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีระทัพฤทธิ์ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธครับ วันนี้ป.3 ถึงป.6 จะได้ไปเที่ยวเอเชียทีคกันนะครับ เขาได้ไปชมงานดิสนีย์กันนะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศเลยครับ ไปกันเลย วันนี้น่าจะได้รับความรู้และความสนุกสนานกันนะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า